เอาเลย โอ้ยไม่ถ่ายวิดีโอให้กันหน่อยนะ
นี่แกตั้งกล้องอยู่ มาแล้วมาแล้ว ลากยาวเลยอะ ลากยาว
เอามาช้อน
ยาวแล้วยาว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ไม่ได้ใส่ไม้นะ
มาแล้วตะก้องมาแล้ว ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ ทางอยู่ทางนี้ น่าจะยี่ตก้
โอ เสียงดังเลย
นี่น่าจะเทศใช่ไหม เออไทยครับ มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้านักตกปลาและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผม วันนี้ผมก็พาเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้าๆมาตกปลาที่ห้วยแม่เต็งเช่นเคยครับผมหมายเดิมนะแต่ว่าผมขยับ ขยับหมายหมายออกมาข้างๆเนี่ย ครับผมจากจุดเดิมอยู่ตรงนู้นนะเออ จุดเดิมอยู่ตรงนั้น ผมมากับนี่ครับน้องวินวินช่องวินวินนะฮะวินวินกินทุกหมายใช่ไหม เนี่ยครับ น้องวินวินครับผมฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe น้องวินด้วยนะครับผมน้องช่องใหม่อ่ากำลังเกิด นะ <laughs> ให้เด็กเขามีเอ่อเรียกอะไร เขาเรียกอะไรอนาคตที่ดีบ้าง <laughs> ช่วยช่วยกดนะฮะ subscribe ให้กับน้องวินวินด้วยนะครับแล้วก็นักกอล์ฟกับบกก็มานะครับผม ครับผม ครับหมายก็หมายเดิมเนาะก็จากคลิปที่แล้วก็อยู่ประมาณนี้ครับผม หมายก็จะเพิ่มเติมตัวนี้บาร์ตัวนี้มาเพิ่มครับผมปกติผมจะตั้งเบ็ดช่วงนี้ บาร์นี้อันนี้ขยับออกมาอีก ไม่ได้อ่อยนะครับบาร์นี้ สามบาร์นั้นก็ นั่นแหละเช่นเคยก็มีน้าๆมาอ่อยอยู่ แต่ไม่รู้เข้าหรือเปล่า ก็ได้ตัวบ้างแต่ช่วงนี้วันหยุดยาวฮะพายุเข้า พายุเข้า ก็ฝนจะตกเมื่อคืนมากันเมื่อคืนนะฮะมาตอนคืนฝนตกทั้งคืนยันตอนนี้เลยครับตกเรื่อยๆปอแปะปอแปะอยู่ ก็ปลาก็ตามลุ้นตามเชียร์เลยว่าจะมีตัวหรือเปล่า วันนี้ผมมากับ สายเอ็น Power Hook นะครับเหนียวนุ่มลงน้ำเร็วเช่นเคยผมใช้ยี่สิบปอนด์นะฮะ เอ็นเต็มนะฮะยี่สิบปอนด์ของ Power Hook ครับสั่งซื้อได้เลยที่ผมนะหรือว่าจะเข้าไปที่เพจ Power Hook Thailand ก็ได้นะครับผม ช่องทางมีหลายช่องทาง YouTube นะเพจนะ ได้หมดครับหรือว่าสั่งที่ผมได้เลยโดยตรงก็ได้ครับผมแล้วก็เหยื่อฟาสแปดแปดครับผมสูตรสองนะที่ห้วยไม้เต็งใช้สูตรสอง ครับ ก็ อ่ะตามลุ้นตามเชียร์เลยครับผมสายละ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ผมวันนี้ฝนตกนะๆก็มานะครับมาเยอะแยะเลย โอ้ ฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นหมายปลานิล หมายมหาชนนะใครมาก่อนได้ก่อน ใครสนใจก็ เออสายปลานิลมาเลยครับผมสายหวาน <coughs> ตกฟรีครับ <coughs> นี่เอา <coughs> หมายฟรีหมายมหาชนฮะหน้าสปริงเวย์ ประมาณนี้ครับผม ตกได้รอบเลย ใครมาก่อนได้ก่อนครับฝั่งนู้น ครับแต่หมายริมขวาฝั่งนี้คือ ถ้าเจ้าของเข้ามาก็ เนี่ยก็แอบให้เขานิดนึงครับขอเขาก็ได้ครับเขาให้ตกฮะไม่ห่วง แต่เขาอ่อยไว้ครับ ตกได้นักไก่ติดต่อนักไก่ได้เลย โอเคครับผม ทำเรื่องเชียร์เลย
เอาเลย โอ้ยไม่ถ่ายวิดีโอให้กันหน่อยนะ
ดูดูดู ดูดู มาแล้วมาแล้ว ลากยาวเลยอะ ลากยาว
เอามาช้อน
ยาวลากยาว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ไม่ได้ใส่ไม้นะ
มาแล้วตะกล้องมาแล้ว
โอ้โห
ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ ทางอยู่ทางนี้ น่าจะยี่ตก้
โอ เสียงดังเลย
นี่น่าจะเทศใช่ไหม เออไทยครับ มาแล้วมาแล้วแล้วน่าจะได้
ใช้เสียงหน่อยไม่ได้ไม่ไม่
ลงเลยเหรอ ต้องลงมา ตัวแรกเลย อุ้มเลย เลยใช่ไหม โอ้โห โอ้โห ออกยาวเลยโอ้ยังไม่รอดกันนั้นจ้ะ อันไหนเนี่ย ไปละลานทันอื่นแล้วโอ้โห งานเข้าเข้าตอหรือเข้าหินตรงนี้
ติดแล้วนะ
อืม อยู่ใกล้ๆนี่เอง หลุดหลุดเอ้ยไม่หลุดไม่หลุดออกมาแล้ว ไทเทเนียม
มาถึงยัง
มันเหมือนยังไม่ขึ้นเลย
โอ้น่าจะมีสี่
มีสี่มีห้า
ใช่ ใช่หรือเปล่าสี่ห้า โอ้โห
น้องวิน
น้องวินมา
ถือหน่อยถือหน่อยเดี๋ยวนะหาไม้แป๊บนึง
โอเคอยู่นะ
ถือถ่ายไว้เลยถือถ่ายไว้เลย
มาแล้วครับผม
อยากได้มุมไหนถ่ายเลย
รถตักให้ครับช่องวินวินนะ
น้องวินลงแบบ
ตัวเดียวของวินหรือเปล่าเนี่ย โอ้
โอ
โหไป้อย่างเดียวเลย
ยสุดยอดเลยนะกล้อง
ไปอย่างเดียวเลย
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
ตรงนี้มีโขดหินด้วยนะ
น้าตีขยับไปได้ผลเลยอะ
ตีเขาเคิบไง ฮึบ มาจนได้ครับ มันเอาช้าเอาเอาเข้าช้าหน่อยเพราะว่าเบ็ดเล็ก ไทเทเนียม เบอร์สอง โอ้ยออกอย่างเดียวเลย
ดีแล้วมันไม่ละอันนี้ไม่งั้น
ละละแต่ผมรอดใต้มา มาแล้วครับผม เฮ้ยเข้าถุงทำไมแล้ว <laughs> สวิงอยู่นี่
ของแท้ มีหกหรือเจ็ด
มีเจ็ดครับ
หรือเจ็ดน่ะ
เพราะว่ายี่สกเทสมันจะหนักกว่ายี่สกไทย
ของแท้
โอ้ เจ็ดแปด
เพราะเทศตรงปากเนี่ยตรงนี้แข็งกว่านี่อีกนะ
วนปุ๊ก มีที่ช่างไหมล่ะผมว่า
เอาเราไม่ได้เอาไอ้นั่นมาอันนั้น
แปด แปดอัพ
ไม่รู้จะได้ป่ะนะคลิปนี้เมื่อกี้มันเต็มเมมเต็มเฉยเลย
อ้วน ฮะ เอ้า
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูเอา
อืม
โอ้
มา
เนี่ยเพราะยี่สกไทยเนี่ยปากตรงนี้มันจะแข็งนะ
ของแท้
โอ้จินเน่เบ็ดวิ่งด้วยโอ้โหปากสวยเว้ย ปาก
ดูดิปาก
ปากตัวเมียหรือเปล่าเนี่ย ดูดิปากสวยอะปากบวม
เขาไปฉีดฟิลเลอร์มา
<laughs>
อืม
อืมดูดิเผื่อมันกินเบ็ดวิน
คิดลากไม่หยุดเลยอ่ะ เปิดงานแต่เช้าแต่ไม่ได้ถ่าย
ตัวนี้หรือเปล่านะก็ตัวนี้หรือเปล่า
อืมแจ๋ว
ครับผม
แพ้
ของแท้จริง
แต่ไม่รู้ว่าจะผ่าน
มาแล้วครับดูปากดูปาก สวย ตาออกแดงๆเห็นไหมทำสวยนะ สวยอ่ะปล่อยคืน
ฮะ
โอ้ ไม่ได้ด้วย
ใส่ของผมไว้ก่อนก็ได้
อุ้ย หาเฮ้ย แค่ทีเดียวเหรอ อยู่เว้ยโอ้ยขาย ขายไหม ฮะ ใช่เหรอทำไมมันหนักมาวะ เหยื่อเปล่า หนักเหยื่อ เฮ้ยตะกับ <laughs> มาแล้วครับผม ตะกับอ้วนอ้วนเลยครับผมเรียบร้อยอีก
แปลกใจอยู่
โอ้ยอยู่ปะเนี่ยมาแล้วมาแล้วครับโอ้โหลูกฟุกลูกฟุก มาแล้วครับหวานเจี๊ยบนี่ อ้วนปุ๊บปุ๊บปุ๊บครับหวานเจี๊ยบ อืม ตอนนี้ อุ้ย ติดลม มาแววมาแววน่าจะตะกลับอีกแล้วมั้งนี่ เอาละครับผม อยู่อยู่ น่าจะตะกลับหมุนติ้วๆมาเลยโอ้ไม่ใช่แล้วขาโบ้มาเลย <laughs> ถามหากันดีนัก <laughs> มาตะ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 เพี้ยนครับผม <laughs> ติดถึงกับติดอ่างเลย และแล้วไม่มีใครมาเยี่ยมชมห้องน้ำเรา เอากินแล้วเหรอ มาอีกแล้วครับผม มาอยู่หรือเปล่า พอดีไปเก็บห้องน้ำครับผม นี่น้องวินมาวัดให้ น่าจะได้ ไซส์สิบหรือเปล่า เอาขึ้นหรือเปล่าต้องตั้งไหม โอ้มีไซส์ครับผม ปลาตะกับครับผม นี่ไซส์สวยๆครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยได้ไหม <laughs> นี่ครับผมโอเค
อ้วนปักเหรอ
อืม
อืม
ซูชิ
ข้างไอ้นั่นนะข้างแม่ปออะ
ของ
ปลาหมอตะกำทรายจะเอาไปทำไหมเนี่ยทอดแล้วก็ผัดพริกอะ ผัดพริกใส่โหระพาอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้มันกินกันแบบนี้
อืม
กินเรือตอนเย็น
ใส่โหระ
มาแล้
มาแล้วครับมาแวว
ว
อ๋อ มาแล้วอะ ไซส์เดียวกันเลย
มาแววสวยๆครับผมตากาบ
อืม
ครับผมก็เป็นเวลาสมควรนะครับผมสำหรับวันนี้ทริปนี้ ผมกับน้องวินวินก็ <laughs> แล้วก็นักกอล์ฟแล้วก็บกก็ เนี่ยฮะเดี๋ยวจะกลับแล้วจระลีแล้วก็จะ มาดูผลประกอบการเลย มา น้องวินวินยกขึ้นเลย มีสองกระชังนะฮะ โอ้โหทางนี้จะเทไงเนี่ย
ไม่เห็นปลาเลย
<laughs> นี่ป่า <laughs> นี่ครับผม มีปลาดุกได้คืนนะครับผมมาคืน ดุกขยงอย่างละตัวแล้วก็ ปลาหมอตะกับ นะฮะปลาสร้อย ปลาแก้มช้ำ แล้วก็ยี่สกไทยอยู่กระชังนู้นเนาะ ปลาตะเพียน
ใส่นะพี่เวน
ครับผม โอเคเดี๋ยวเทก่อนเนาะ
เออ
โอ้ย โอ้โหโทษทีโทษที โอ้ย มันลื่นมันมีเมือกไง
อืม
ครับผมนี่ คอนเทนต์วันนี้ตัวนี้ครับผม
วิน
โยกถือดี
พอแล้วกล้องอุ้มถ่ายสักรูปนึง
อืม
เผื่อทำ
ๆไปเวนรอก่อนไป
เรียวนะ
ก็เป็นเวลาสมควรเนาะ
ครับนะ
นะครับเนาะ น้องวินโอเคก็ วันนี้ก็ ฝนตกทั้งทั้งคืนทั้งวันเลย
คืนทั้งวัน
เออก็ถือว่าประสบความสำเร็จไป
ได้ได้มันได้นะ
ขั้นหนึ่งเออได้ <laughs> คิดว่าจะเงียบเนาะ
ใช่ใช่
โอ้โหถ้าเงียบนี่แย่เลย ต้องเก็บของจอลีตั้งแต่หัววันแล้ว
ใช่
พอดีได้วัดเรื่อยๆนะทั้งปลาตะกับตะเพียน อ่าขยงปลาสร้อยนะมามาเกือบทุกปลาเลยมีปลาดงปลาดุกขึ้นมากลางคืนด้วยนะก็อ่า
อืม ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเมื่อกี้ตัวนึง
อ่าเมื่อกี้นี้ก็หลุดของน้องน้องน้องวินวัดไปหลุดหลายครั้งฮะวันนี้
ที่ เช้านี่ก็ไปอย่างเดียวเลยนะ
ก็ น่าจะมีไซส์ใช่มันออกอย่างเดียวเลยน่าจะยี่สกไทยหนึ่งละแล้วก็น่าจะปลานิลด้วย เออน่าจะปลานิลนะ
หัวไงไม่ให้พ่อเล่นจะเล่นเอง
น่าจะกระดกตึกดิกเออใช่หาประสบการณ์
โอ้โหจับกึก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 หลุดเลย
<laughs> นี่ครับผมก็ สุดท้ายนี้ของผมนะก็จะฝากช่องวินวินนะ กินทุกหมาย
โอ้ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณครับ
อ่า ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องวินวินด้วยนะครับผมเพราะเพราะว่าน้องเพิ่งเข้ามานะกับนาก็ ครับผมก็ของผมสำหรับของผมนะก็ฝากเหยื่อฟ้าแปดแปดสูตรสองนะสำหรับห้วยไม้เต็งเนาะ แล้วก็สายเอ็นพาวเวอร์ฮุกเช่นเคยครับผมเหนียวนุ่มลงน้ำเร็ว super strong นะฮะ แล้วก็ฝากหมายธรรมชาติเช่นนี้ไว้นะ เออรักษาไว้นะครับผมพวกขยงขยะเผาก็ได้ครับผมไม่งั้นก็เก็บกลับบ้านเนาะ อย่างนั้นเนาะ
ใช่ครับนะเอาเก็บ
เออจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ใช่
แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ดีเลยถ้าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันถ้าเกิดไม่มีที่ตกก็ รวมกันได้นะ
ใช่เจ้าหน้าที่หรือเจ้าของเขาจะได้โอเคนะไม่ปิดไม่งั้นเดี๋ยวหมายโดนปิด
ตีไปเลย อ่า ครับ <laughs> อย่าทะเลาะกันครับผมพยายามเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแล้วก็ ปลาได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงจะพันกันหรืออะไรนะ
ใช่
คนคุยกันได้อ่า สำหรับอ่าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วอ่า สำหรับคลิปนี้ของผมนะก็ จากจากลาด้วยบรรยากาศดีที่นี่ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
อ่าแล้วก็
ของเรานิดนึงปิดเริ่มใหม่ก่อนถ่ายไปด้วยเหรอ
อันนั้น ทำไม